ใส่ชื่อตัวเองเดี๋ยวน้องจะได้แสดงกับเราน้องชื่ออะไรครับ
นิน
นิน
น้องนินนะคะ
น้องนินมาทางนี้เลยครับเดี๋ยวร่วมเดี๋ยวออกมาแล้วคนต้องช็อก
เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะมาร่วมร้องเพลงกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเพลงต่อไปนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ sherrie หัดร้องเพลงมาตอนเด็กๆนะคะ แล้วก็ sherrie ชอบมาก วันนี้ sherrie จะขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนแล้วกันค่ะ Think of me, think of me fondly when we say goodbye. Remember me once in a while, please promise me you try. And you find that once again you long to take your heart back and be free. If you ever find a moment, spare a thought for me. You never say that love was ever green or is unchanging as the sea. But if you can still remember, stop and think of me. Think of all the things we said and see. Don't think about the way things might have been. Think of me, think of me laying siren and sigh. Imagine me trying too hard to put you from my mind. They call to say that they no other sign. Think of the things we never do. There will never be a day when I won't think of you.
ยาสตรีเป็นโลกาสตรีเป็นโล กิน แล้วจะ พุงโต
Yellow face, the food of summer face, the other seasons all do year. There will never be a day when I won't think.
โฮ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  โฮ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  สุดยอด สุดท้าย เดี๋ยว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 ขออีกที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 สุดท้ายขอขอแบบแรงๆ
เดี๋ยวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับหนูน้อยนะครับเรามีของรางวัลนะครับเป็น
โอ้โห
เป็นกระเป๋าใส่ศพเด็กนะครับ <coughs> ไม่กระเป๋าใส่
แล้วก็
ใส่เสื้อผ้านะครับ
ซีดีคาราโอเกะของเรา
ครับขอบคุณครับ
นะคะ เอาไปฝึกร้องเพลงต่อนะคะ
ไปทั้งชุดนี้ไปหาแม่เลยแม่จะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรนะครับ น้องครับเดี๋ยวช่วยเอาเสื้อมาคืนด้วยนะฮะ เอาละครับ
พี่หนูเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะว่าหนูร้องเพลงกับแฟนทอม
อันนี้ Phantom of Spider-Man ครับ
โอ้โหภาคใหม่เหรอคะพี่
นะครับ ภาคใหม่เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับ sherrie นะครับ
ขอบคุณค่ะ